สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่หน้า farm หน้าสวนนะครับ หน้าเล้าน้องหมูน้องไก่น้องเป็ดนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารกันด้วยอาหารนี่ครับมันหมักยีสต์แล้วก็ มะละกอสุกผสมกับข้าวสุกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารด้วยกันเลยครับผม อย่าออกมานะอย่าออกมาอย่าออกมา <laughs> อย่าออกมาไปเข้าไปเข้าไป <laughs> พี่น้อง ไม่ได้เดี๋ยวน้องไก่จะออกไปข้างนอกเนาะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนปั๊บพี่น้องปิดประตูไว้ก่อนครับเดี๋ยวน้องไก่ออกไปข้างนอก อ๋อลุมกินกันใหญ่เลยพี่น้อง กำลังลุมกินกันใหญ่เลยครับผมนี่ เอา ไอ้เขียวเขียวไปหา เขียวไปหาขึ้นขี่น้องหมูแล้ว เขียวไปหา ไปไปไปเดี๋ยวไปเทให้ ดู เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้มา นี่ก็เป็นบรรยากาศเลี้ยงไก่อยู่ทงอยู่ทานเนาะพี่น้องเนาะให้อาหารยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหาร เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาลุยกันเลยเอา ตัวไหนเราขึ้นมาข้างบนนี่ ตัวเล็ก มากินอาหารเร็ว กินเลยกินเลย <laughs> ได้มะละกอสุกไปด้วย เดี๋ยวเอามาให้อีกหนึ่งถัง นะครับบรรยากาศด้านในครับผม ให้อาหารช่วงฤดูหนาวๆนะครับช่วงนี้บรรยากาศหนาวๆลมเย็นๆอากาศมืดครึ้มนะครับมา 2-3 วันแล้วพี่น้อง บางพื้นที่ก็มีฝนตกนะพี่น้องเนาะ บางพื้นที่ก็ครึ้มๆส่วนมาก จะไม่ค่อยมีแดดเนาะ นี่ครับเป็นบรรยากาศช่วง หนาวสังเกตเบื้องลมครับลม ต้นมะพร้าวปลิว ครับใบไม้ปลิว ลมเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ สังเกตดูใบไม้ครับ อ่ะมาเข้าบรรยากาศของเราเลยครับผม บรรยากาศการให้อาหารน้องหมูน้องไก่อยู่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอยู่ทุ่งนาแล้วก็ เราจะมีหมูด้านล่างอีก หนึ่งชุดนะครับอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งชุด เป็นหมูป่า อันนี้ก็หมูป่าเหมือนกันหมูป่าพันธุ์ผสม ตอนนั้นก็หมูป่าพันธุ์ผสมเดี๋ยวผม ไปเอาอาหารมาให้อีกก่อนครับ หนึ่งถังเนาะพี่น้อง